สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูขนาดของกางเกงนะครับของเว็บไซต์ ซีนีฟ ดอท คอม นะครับ หมวดหมู่ของสินค้านะครับกางเกงก็จะอยู่ในหมวดหมู่ pants นะครับแล้วก็ jeans นะครับลูกค้าสามารถลองคลิกดูได้นะครับที่เว็บไซต์ ซีนีฟ นะครับในหมวดหมู่ pants เนี่ยนะครับก็จะมีกางเกงขาสั้นนะครับกางเกงขายาวนะครับในหมวดหมู่ jeans ก็จะเป็นกางเกงยีนส์นะครับลูกค้าลองคลิกนะครับแล้วก็ลองเลือกสินค้าดูนะครับพร้อมกับผมเลยนะครับผมเลือกสินค้าชิ้นนี้นะครับเมื่อคลิกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะพบหน้ารายละเอียดของสินค้าตามนี้นะครับส่วนนี้ก็จะคือรหัสของสินค้านะครับลูกค้าใช้รหัสตรงนี้นะครับในการสั่งซื้อนะครับลูกค้าสามารถ Copy คลิกทำแถบแสงแล้วก็คลิกขวานะครับ Copy นะครับในกรณีที่คลิกขวาไม่ได้อาจจะไปที่คำสั่ง edit แล้วก็ Copy นะครับหรือนะครับจะกด Ctrl C ก็ได้นะครับแล้วก็ไป Ctrl Con ขออภัยครับแล้วก็ไป Ctrl V นะครับในช่องสั่งซื้อสินค้านะครับในเว็บไซต์ Doodeeorder ของเรา นะครับ นอกจากนั้นนะครับลูกค้ายังสามารถแจ้งรหัสอย่างสั้นมาก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง Copy มาหมดก็ได้นะครับอาจจะ Copy เฉพาะส่วนนี้ก็ได้นะครับในส่วนของหกตัวสุดท้ายนะครับจะประกอบด้วยนะครับตัวอักษรหนึ่งตัวและก็ตัวเลขอีกห้าตัวนะครับอย่างสินค้าชิ้นนี้นะครับก็มีรหัสอย่างสั้นก็คือ วาย สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม นะครับรหัสแค่นี้ก็สามารถสั่งสินค้ากับเราได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาของสินค้านะครับอย่างสินค้าชิ้นนี้ก็ราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อย วอนนะครับเวลาคิดเป็นเงินไทยก็คูณกับเรทปัจจุบันก็จะได้ราคาสินค้านะครับต่อไปในเรื่องของการดูขนาดแล้วนะครับในเริ่มแรกเนี่ยการดูขนาดของสินค้าเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าสินค้าชิ้นนี้มีทั้งหมดกี่ไซส์นะครับให้ลูกค้าคลิกเลื่อนดูนะครับ ตรงช่องที่อยู่ตรงช่องของเลขหนึ่งนะครับจะพบว่าเป็นแถบเลื่อนเลื่อนออกมาก็จะพบขนาดเห็นไหมครับก็จะมี S M L นะครับถ้าสินค้าเป็น free size ก็จะเขียนคำว่า one นะครับหรือหมายถึงมีไซส์เดียวนะครับมาดูสินค้าชิ้นต่อไปครับชิ้นนี้ก็เป็นมีไซส์ สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะครับชิ้นนี้ก็มีไซส์ S M L นะครับชิ้นนี้ก็มีไซส์ S M L นะครับชิ้นนี้ก็มีไซส์ S M L นะครับการระบุไซส์ของสินค้าในเว็บไซต์ ซีนีฟ เนี่ยนะครับสำหรับกางเกงก็อาจจะมีระบุเขียนว่าเป็น one size นะครับหรือ free size นั่นเองนะครับก็จะมี S M L แล้วก็เป็นตัวเลขหรือระบุค่าอื่นๆนะครับก็สามารถ ไปดูขนาดอย่างละเอียดได้นะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าสินค้าชิ้นนี้มีกี่ไซส์นะครับต่อไปวิธีการดูขนาดอย่างละเอียดของสินค้านั้นนะครับโดยดูแต่ละไซส์นะครับวิธีการดูดังนี้นะครับก็ให้ลูกค้าเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จน พ้นภาพของนายแบบแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสรุปสีของสินค้าก็จะมีสี Ivory นะครับ มีสี Black นะครับแล้วก็สีเบจนะครับเลื่อนลงไปเรื่อยๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับจะพบตารางนะครับอันนี้จะเป็นตารางที่บอกขนาดอย่างละเอียดของสินค้านะครับอันนี้ก็จะพบว่าไซส์ S มีขนาดอย่างละเอียดตามนี้ไซส์ M มีตามนี้ไซส์ L ตามนี้นะครับในตารางแต่ละตัวแต่ละช่องเนี่ยนะครับก็จะมีการระบุขนาดขนาดไว้นะครับช่องแรกก็จะเป็นนะครับระบุเลขไว้นะครับอย่างสินค้าตัวนี้สำหรับไซส์ S ตัวแรกก็จะเป็น เจ็ดสิบหกเซนติเมตรช่องที่สองก็คือ เก้าสิบแปดเซนติเมตรช่องที่สามก็คือ หนึ่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เซนติเมตร ช่องที่สี่ก็คือ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร ช่องที่ห้าก็คือ สามสิบหก เซนติเมตร ช่องที่หกก็คือ ยี่สิบสอง เซนติเมตร นะครับ อันนี้คือการอ่านค่า ต่อไปเป็นการแปลความหมายของค่าเหล่านี้นะครับ ดูตามภาพนี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้สามารถแปลความหมายได้ดังนี้ครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีรอบเอวนะครับ ตัวเลขช่องที่หนึ่งก็คือรอบเอวนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ รอบเอวของสินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับ ตัวที่สองนะครับก็เป็นรอบสะโพกก็คือ เก้าสิบแปด เซนติเมตร ตัวที่สามก็คือความยาวกางเกงนะครับ ตัวที่สี่ก็คือรอบต้นขา ตัวที่ห้าก็คือรอบปลายกางเกงนะครับ ตัวที่หกก็คือความยาวเป้ากางเกงนะครับ หน่วยทุกหน่วยนะครับจะเป็นเซนติเมตรหมดนะครับ ลูกค้าสามารถแปลงให้เป็นหน่วยนิ้วได้นะครับ โดยการนำ สองจุดห้าสี่ ไปหารนะครับ เราลองมาดูกางเกงขาสั้นกันบ้างนะครับ อย่างสินค้าชิ้นนี้ก็มีไซส์ เอส เอ็ม แอล เราก็เลื่อนลงไปนะครับ ในทางด้านท้ายหน้านะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะพบตารางนะครับ แล้วเราก็อ่านค่าและก็แปลความหมายตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เขายังมีตารางการเปรียบเทียบไซส์เซนกับนิ้วให้นะครับ ข้างล่างก็จะบอกหน่วยเซนไว้ แล้วก็จะแปลงเป็นหน่วยนิ้วให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถหารเองก็ได้โดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ หารด้วย สองจุดห้าสี่ นะครับ เอาเซนติเมตรหารด้วย สองจุดห้าสี่ ก็จะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับที่เป็นไซส์มีไซส์แบบเป็น สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ลองเลื่อนลองไปดูนะครับ ก็จะพบ ตาราง นะครับอยู่ทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะบอกว่าไซส์ สี่สิบแปด มีขนาดอย่างละเอียดเท่าไหร่ ห้าสิบ เท่าไหร่ ห้าสิบสอง เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็นำมาเปรียบเทียบกับภาพนี้นะครับ ซึ่งผมจะใส่ไว้ในเว็บไซต์ doodeeorder dot com ของเรานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถล็อกอินเข้าไปยังระบบสมาชิกของเรา แล้วก็ฝากคำถามไว้ที่เมนูสอบถามนะครับ แล้วก็จะมีผู้ตอบกลับนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่ call center ของเราก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ ขอบคุณครับ